คุณสั่งซื้อเกมแท้ผ่านระบบออนไลน์ยากใช่หรือไม่ เพราะงั้นเราขอแนะนำ ShopGameSteam ร้านขายเกมดีๆ ที่อัปเดตราคาวันต่อวัน ไม่ว่าจะเป็น Steam Origin หรือ Uplay ก็ตาม เอ้าเมื่อรู้แล้วก็รีบหันมาเล่นเกมแท้กันนะครับ
Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me?
รู้จัก Let ไอเรื่อง Let's and Go ไหมที่แข่งรถแดดรู้จักไหม
เนี่ยอันนี้จริงนะตรงเนี้ย
ฮะ
ตรงริมมันก็มีคือแบบมันเป็นจุดให้ทำเลยว่าเฮ้ยนี่กับดักนะเว้ยอย่าเหยียบ
อ่าฮะจริงๆเดินออกข้างๆก็ได้แต่ไม่ยอมทำอยากจะโชว์วิ่งอะไรเงี้ย
ก็เดินไปเหยียบ อ๋อ Temple Run ของแท้มาแล้วครับ
บาย Temple Run
กู้ด้วย
กูเตรียมกดแล้ว เฮ้ยจะโดดเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอ้วตก
เชวา no
รอบเดียวไม่เป็นไรหรอกไม่เล่นนาน เพิ่งกดจอยมาเลย
เชวา เชวาอ่ะครับใหม่อีกรอบ
เดี๋ยวผม แต่ว่าบริษัทโคนามิ
เฮ้ยอ่ะ วิ่งอีกรอบรู้ทั้งรู้อ่ะต้องเหยียบก็ต้องเหยียบรู้ทั้งรู้แต่ก็ต้องเหยียบ เฮ้ย
ผมต้องไปเดี๋ยวผมต้องไปต่อว่าบริษัทโคนามิมาทำให้ผม
ดิจิตอล ดิจิตอลโคนามิเหรอมันแคปคอมไหมเหรอ
ไม่ใช่ไอโคนามิผมไปเล่น Silent Hill มา ยังค้างกับการกลัวอยู่
ตัวเอ้ย เฮ้ย
อุ้ย
ดิจิตอลดิจิตอล
อีจออู้จับทันไหม
อย่าเดี๋ยวเชวาดอย่าพึ่ง
อ้าวทันเฉย
รู้ว่าอยากลงหลุมแต่ไม่ต้อง คนเราต้องตายกันสักวัน
นี่แหละซุปเปอร์แมน
โดดควายกระโดดควาย เฮ้ยโดดควายนะไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่คอควายวอแหวนยอยักษ์นะควาย นะครับ <laughs> เมื่อกี้พอมันโซแล้วออกเสียงมัน ขึ้นมาอะไรเงี้ย
โอ้งงโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนตั้งสติ
ฮะ ตั้งสติตั้งสติเปิด
เริ่มช็อก
<laughs> ช็อกเลยไหมกระโดดคู่ไม่ใช่กระโดดควายนะควาย อย่าเข้าใจผิดนะจงผมไม่พูดคำหยาบนะผมพูดว่าควายนะครับเข้าใจนะครับ <laughs> อย่าบอกว่าผมพูดคำหยาบนะไม่
เพื่อจะพูดคำหยาบอ่ะ
ไป
ลืมมุกแล้ว
นานเรียบร้อยเลย
จบ เอวังเอวัง
ความจำสั้นและแต่รักชั้นยาวอย่างนี้แหละ
ความรักขโมยฉันยาวเอ้ย
อือฮึ เฮ้ยตรงนี้เราจะได้ปืนใหม่นี่ว่า
ใครจะเอาครับผมเอาได้ไหม
เยี่ยมเบอร์ พี่ ฮะอยากจะเอาก็เอา
เฮ้ยพี่มีแค่2ปืนเอง
แล้วแต่บอกแล้วพี่เอาไม่เอาก็ได้บอกแล้วพี่ปืนพี่มีเยอะแยะ ไม่ค่อยซีเรียสอยู่แล้ว
คลิปมันต้องใช้ไงเพราะคลิปมันต้องไปเจออะไรหลายเรื่องจริง
<laughs> แล้วแต่พี่ไม่ซีเรียสอยู่แล้วพี่มีบอกแล้วพี่แมกนัมเคลียร์ทุกอย่างอยู่แล้วพี่ปืนแมกนัมพี่โหด
ถ้าเกิดมันมีแมงนัมอ่ะ
ไม่มีพี่ก็วิ่งอ่ะ จบป่ะ
เอาผมมาทางตันทำไมเนี่ยเฮ้ย
นั่นสิ
เอาเวรกรรม
ไหนๆมาก็คิ้วหน่อยอ่ะ
ทำไมมันหิวโดนวะ
เก่งไงบอกแล้ว มีพลังส่งดิจิตอลไฮเทคอะไรเงี้ยส่งพลังได้
ทำไม ไม่เข้าใจนะคือไอ้ภาคสี่อ่ะสมุนไพรมันกินใช่ปะ
อ่าฮะ
ทำไมภาคนี้ไม่เอาหลอดยาฉีดปาก
<laughs> เดี๋ยวมันจะเหมือนกับน้ำยาบ้วนปากไงอะไรเงี้ยน้ำยาบ้วนปากสเต็ปซิลอะไรเงี้ย
ฉีดปูดปูดกินปาก โอ้ ก็จะเดินมาหานี่ได้ปืนเลยครับ
เย
เอามายิงฉุบกันพี่เอา
่ ไม่ทันละพี่โดละ
แล้วงงจะยิงฉุบยังไงวะ
<laughs> คนออกปืนพกกับปืนลูกซองอะไรเงี้ย
<laughs>
อ่ะพี่ต้องวิ่งไปฝั่งนู้นนี่ว่ะปัดโถเอ้ย
ไงแบบพอพูดให้พูดพร้อมกันไงหนึ่งสองสามเราพูดค้อนกระดาษ
อ่าฮะ อ่าฮะไม่ทันละบอกตรงว่าพี่โดเลย โดบอคินโดบอคิน แต่ว่าได้บุกเรา อยู่ที่ไหนกับบอฮู ตอนนี้มันมีอะไรไหมไม่มีเลยเป็ดพะโล ต่อไปเดี๋ยวไปซื้อเป็ดพะโลดีกว่า
เป็ดพะโล้
ยังไม่จบอีกเนาะ
โอ้ฮิปโป
โอ้กินปู
ทำไมมือมันจม
อ่าฮะ ดึง เรียบร้อย ยอมรับนี่ประกอบเยเกอร์ยุคโบราณ
เยเกอร์เอเลนเยเกอร์
ไม่ใช่อย่างนั้นเยเกอร์ Pacific Rim เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะดู Pacific Rim มาใช่ญี่ปุ่นบ้าง คนภาค Snake ภาคนะเว้ย
อุสุบสุบสุบสุ
ไม่ใช่เดวิดเฮกเตอร์นะใครอยากไปเข้าใจผิดเป็นเดวิดเฮกเตอร์ภาคนะไม่ใช่นะเป็นอะไรนะคนภาค
ภาษานี่คือแบบ
Snake มาใช่ญี่ปุ่นนะฮะ เดี๋ยวแม่งเฮ้ยในเดวิดเฮกเตอร์ภาคญี่ปุ่นด้วยเหรอไม่ใช่มา ทางไหนวะ ทางนี้มั้งวิ่งไปเถอะ <laughs> งงทางละอ่ะนี่แหละ ทางพี่แหละ
เออเว้ยเดี๋ยวหน้าเล่นเสร็จหน้าไปดูไอ้อะไร เมาอย่าขับของอุปกรณ์ 3D อ่ะ
อ่ะฮะ หุยของฟรี โด
เอส
เรียบร้อยไม่ทันหรอกครับ คิดดินแดงสักอย่าง
เอสร้านเราไปทางไหนวะ
ดูมาหลายภาคแล้ว
อ๋อพี่เลี้ยวซ้ายปุ๊บตัวในท่านกินขาโอเคครับ
ประกอบเยเกอร์อีกรอบ นี่
เอเลน ถุย
เอเลนอีกแล้วเดี๋ยวบัตเตะแบบรีวายบิดตูดเตะเลย
วิตูเตะ
เตะทีแม่งดังเลยทีเดียว
ต้องตอนที่15ครับชอบท่าเตะมาก
อ่าฮะ เตะทีแม่งบิดตูดเดี๋ยวคิดจะเตะแบบบิดตูดบ้างคราวนี้
กระทืบเลย
ใครก็ได้วาดภาพลีออนได้ทำท่าได้อันแบบว่าเป็นไดชูดแล้วแบบตูดบิด <laughs> ดีไหม เท่ลีออนเตะแบบบิดตูด
สาวกเบะ
ลีออน
โอ้ยแต่ไอโอพีไททันตอนใหม่นี่เป็นอะไรที่ประทับใจผมมาก
อ่าฮะทางนี้
ตอนที่มีคาสะกำมัด
มีกระสาซิกแพคอยู่แล้ว
เออ ผมไม่ดูซิกแพคผมดูไอ้นั่น
มาละ
ไวตามิล
ไวตามิล วายไวตามิลมาแล้วเย้พวกเราไปดูซิกแพคกันเถอะอะไรเงี้ย
ผู้หญิงมีซิกแพคนี่อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่น่าใหญ่แยงที่สุด
โอ้ยพี่ว่าบางคนก็เซ็กซี่
เออเฮ้ยพี่หลบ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 ผมมีของดีผมมีของดีครับเอาไปเลย
เอาสิก็ถลบมาอยู่เนี่ยเบิร์น
นี่ครับยันอาจารย์ คงไงล่ะ
Kill everything with fire
คงพันปะล่ะเฮ้ยไม่คงกระพันวะ
บอกแล้วไม่เข้าหรอกเอาระเบิดไป
อู้
ระเบิดไปแดกจริงที่ไม่ชอบระเบิดนะเพราะพี่บอกแล้วพี่เคยบ่นไปหลายรอบแล้วว่าพี่ไม่ชอบใช้ระเบิด
แล้วจะเก็บมาทำไมเนี่ย
มันเป็น นั่นสิ ดีมาก
ปาดคอ
ตัดคอซะปาดคอซะ Kill it Kill it with fire โชว์ลิวเคน กระทืบไม่ทันเลยทีเดียว
ไว้นะ
โชว์ลิวเคน ตายยังไม่ตายอีกมึงจะถึกยิงไข่ยิงไข่ปุ๊บตายทันทีโล่เหรอมึงโล่เหรอฮะ
นัดช็อต
โล่เหรอมึงโล่เหรอฮะ
ต้องเจอท่าเตะของพลเรือเอกแล้วครับพี่เฮ้ย
นั่น เป็นไงบ้างเดี๋ยวช่วยด้วยปืนบาซูก้า
เต็มหน้าจอ
ช่วยด้วย grenade launcher ครับนี่เป็นวิธีการช่วยที่ถูกต้องนะกับการช่วย partner นะท่านผู้ชมจับเก็บไปใช้ได้นะบอกไว้ก่อน ช่วย partner ด้วยการใช้ grenade launcher ยิงนะ
รอควรนำไปใช้ในเรื่องจริงนะครับใช้ได้มากจริง
ยิงว่าว
กลับดีกว่า
คือทำไมผมถึงยิงทิ้งยิงขว้างนะท่านผู้ชมว่ามีหน้าก็ผมขี้เกียจเก็บแค่นั้นแหละ
แอคออนไททอน แม่ทำไมรอบนี้มันไม่มีเก็บของหลบเลยวะรอบที่แล้วนี่เก็บแบบโอ้โห
ไป Reload reload ตอนนี้คิดมีเสาอากาศเพิ่มอีกอันเลยไหมเสาอากาศคิดเห็นไหม ดำปืน
ออกอากาศอันใหม่
นี่ดำ นี่
ทำไมมันเป็นเสางี้วะ
เป็นด้ามปืนเลย
กิโยที
เป็นด้ามปืนไงเป็นเสาอากาศ
อืม
เดี๋ยวพี่ว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสจะเล่น Marvel vs Capcom Ultimate ไอ้ Marvel Capcom นะจะมีคลิปด้วยเดี๋ยวผมจะเล่นคลิปให้ดูนะว่าจะอารมณ์มันเลย
อุ้ยนี่แต่มันถ้ามันปาระเบิด
เท่ดีอ่ะพี่ว่าถ้าไม่ตายมันเอา
ถ้าแบบอะไรวะถ้าใหญ่มันอะมันแบบ
ไอ้ถ้าไม่ตายมันเอา grenade launcher ยิงอ่ะเท่จะตาย
ใช้ทุกอย่าง
ฮะ
ใช้ทุกอย่างอะถ้าใหญ่มัน
ใช่เท่ดีออกพี่ว่าเอาดาบฟันเอาระเบิดเอาแมกนัมยิงโคตรเท่อะพี่ว่า
เอ็ดพูนที่ว่าแน่เฮ้ย
ใครอยู่บน ใครอยู่บนใครอยู่ล่าง เอาไงใคร
นะผมอยู่บนนะ เขาใช้ว่าผู้หญิงถุย
โอเค ฉุย อย่าเข้าเรื่องนั้นสิน้อง น้องเชียอย่าเข้าเรื่องนั้นสิเชียเดี๋ยวเราจะมองหน้ากันไม่ติดนะจ๊ะตัวเธอ
<laughs> ไม่หรอกความจริงที่เกียจลง
บาย
เอา ทำไมแพงกันวะ
ฮะไปเอากระสุนฟรีไงกระสุนแสงกระสุนนี่เป็นกระสุนแฟลชนะกระสุนแฟลชไง
บันได
เพราะว่าเดี๋ยวจะเจอไอ้พวกอันนั้นอ่ะพี่จะใส่ไว้เนี่ย
อันนั้นคืออะไรวะ
ฮะ ไอ้พวกไก่อ่ะเดี๋ยวไปยิงแสงแฟลชใส่หน้าเลยเนี่ยจะเอาไปยิงใส่หน้าเลยเนี่ย
ไก่ ไก่หกขาเออ ยิงลองยิงงี้ลองยิงงี้
อ่ะ ปิ้ว แสบตาเข้าหน้ายัง
โอ้ ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนะครับแนะนำไม่ใช้กระสุนไฟนะเล็งที่หัวเพื่อนแล้วก็โอเค
กระไถ
จัดเต็ม
Kill it with fire อะไรเงี้ย
ไฟอินเนโท
Everything will burn เดี๋ยวกดไว้เลยนะเดี๋ยวพี่จะเข้าไปดึงก่อนแล้วค่อยสู้นะ ถ้าสู้แล้วมันเสียเวลาดึงไว้ก่อน
กดแล้ว เลดี้ไง
มาแล้วไม่สน กดข้าม
เฮ้ย กด
ไม่ต้องกดไว้กดไว้เรียบร้อย
กดก่อน ไฟอินแอทโท
เรียบร้อย
ถุย
ศัตรูหายเลยทีเดียว ประกอบเยเกอร์เรียบร้อย
เอเลนนะ
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยพอละ เยอะเยอะ
มันก็จะมาศัตรูจะมาเพิ่มนะฮะ
เดี๋ยวก่อนมันจะมีศัตรูมาเปล่า
มีมาเพิ่มมาเพิ่มมาเพิ่มศัตรูจะเพิ่มขึ้น ก็นี่ไงเพราะว่าถ้าสู้แล้วค่อยดึงศัตรูก็จะเพิ่มขึ้นอีกไง เฮ้ยผิดปืน เข้าหน้าตัวเองเลยจบ มันโดนเหมือนกันไงนะคุณผู้ชมข้างหลัง <laughs> เห็นไหมนอนหงายกันเพียบ หงายเงือบหงายเงือบ
วันนี้เพิ่งไปเจอแมงมุมที่โรงเรียนมา
อ่าฮะ
กลัวใหญ่เลยเพื่อนบอกว่ากลัวทำเหี้ยอะไรแมงมุมบ้าน ก็เลยตอบกลับไปว่าแมงมุมบ้านที่อะไรแมงมุมโรงเรียน
แมง มันอยู่โรงเรียน
เดี๋ยวที่โรงเรียน
ระยะเผาขน
เฮ้ยเมื่อกี้ไอ
ใช่ไหมเอาอีกใช่ไหม
ผมอะกำลังจะเตะมันด้านหน้าใช่ป่ะ
โดดมาทำไมโดดมาทำไม
แล้ว มีไอ้พวกนั้นมันปาระเบิดมาผมเด้งมาอยู่ด้านหลัง
โดดมาทำไมเอาศูนย์หมด
แทงหัวแตก
ชีวิตวิตไฟ ไม่ตายถึกเนาะพี่ถึกจังเนาะ ยิงหัวเข่าถึกจะใช่ไหมหักคอทีเดียวตายกรอบ
อ่ะ
เอ้า
เลื่อย
หลุดเลย
ถ้าเกิดเลื่อยหักคอได้นะจริงๆ
เอ้าน้องอุ้มหลุดนะตอนนี้พี่เห็นน้องอุ้มอุ้ยค้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไม่หลุดครับ
ฮะ
เดินเล่น
หลุดจากฝั่งพี่หลุดแล้ว
เอาเหรอ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวผมไปดูก่อนผมไปดูมัน checkpoint แล้วไม่เป็นไร
โอเค อ่ะฮะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ผ่านตรงนี้ก่อนเดี๋ยว
นั่น
checkpoint หน้าเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันอีกรอบนะโอเค เล่นไปก่อนเล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
โอเคครับอยู่ในหน้าจอเมนูครับ
พี่หักคอจิ้มแจ่วไปรอไป เอ้ยค้างอย่าเพิ่งมาค้างตอนนี้สิฟะ เชว่ามาแล้วตอนนี้ ไม่ใช่น้องอุ้มนะแต่เป็นเชว่า
เดี๋ยวว่ามาหม้อ
อย่าเพิ่งกระตุกเซโอ้แม่ง
อันนี้ผมกำลังดูโมเดลเวเกอร์อยู่เพิ่งหยอดเหรียญซื้อมาเนี่ย
อ่าฮะ เรียบร้อย
โมเดลในเกมนะ
มัน checkpoint ยังวะเนี่ย
ยัง
ไม่ของ
checkpoint ขึ้น checkpoint อะพี่
แต่ยังไม่เห็นแต่ตอนนี้พี่กระตุกเป็นอะไรวะกระตุก ใครทักอะไรมาเปล่าวะ
กระตุก
ไม่อยากออกตอนนี้เดี๋ยวมันได้เล่น chapter ใหม่อ่ะขี้เกียจ
กระตุก
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะก็เดี๋ยวกลับมาจอยกันอีกทีหนึ่ง
นะ
เปิด proxy ไม่เอา
ผมไม่เข้าใจว่ะมันจะเอาไม้ซื้อทำไมไว้พวกโมเดลเนี่ย
ศูนย์
ดูเล่นเหรอ
อ่าฮะ ก็เผื่อคนอยากไปศึกษาไง มันก็มีนะแบบว่าเอาไปฝึกปั้นไงฮะ มีนะฝึกปั้น checkpoint อย่างวะ เดี๋ยวดูก่อนวิ่งไปก่อน
ทักษะ
ว่าอยู่ดี frame rate ตกวะ ใครมาทักสกงสกายมาตอนนี้ ไม่ได้ยินเสียงทักสกายมันเป็นไรวะ
อืม <laughs>
กระตุกนะเนี่ยกระตุกอีกแล้ว
ค่อนข้าง
ค่อนข้างกระตุก เชว่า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 เฮ้ยเฮ้ยเชว่า
<laughs>
เดี๋ยวกวนตีนคอมต่อไปอะไรเงี้ย ดึงเข้าไป
เชียว ฟิลเตอร์เนี่ยไอฟิลเตอร์นี่ คนเล่นใหม่ๆถ้าเกิดเล่นจบแล้วโหลด save มาแนะนำให้เล่นสีแดงครับ
อ่าฮะก็หนุกดีนะ shifter ก็ทำให้ดูเป็นอีกแบบอารมณ์อีกแบบหนึ่งเลย
ไอ classic horror เนี่ยแม่ง horror จริงๆว่ะ
<laughs> โอเค
เกมไม่หลอนกลายเป็นหลอนไปเลย
checkpoint แล้ว โอเค แป๊บหนึ่งเดี๋ยวกดชวนอีกรอบ เฮ้ย กดไม่ขึ้น
วิตาแอมโม
อ้าว invite to game ไม่ได้
จะอ่ะ
ทำอะไรอยู่เปล่า หรือพี่ออฟไลน์วะพี่หลุดวะ
ดูก่อนดูก่อน
พี่หลุด
off ปะไม่ off ไม่ off ไม่ off
ไม่ off นี่
ยังอยู่ยังอยู่ยัง on อยู่เนี่ย
ฮะทำไม มันพี่กดชวนไม่ได้
เขียนอยู่เลยว่าเล่น Resident Evil 5
กดชวนน้องไม่ได้
อาจจะเดี๋ยวผมลอง
เดี๋ยวหรือว่ามันยังอันนั้นอยู่วะ
อ่า
แบบ ชวนไม่ได้กดชวนไม่ได้เลย
จริงไง
กดชวนไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวรอพี่ไอ้นี่ก่อนไหม
เดี๋ยว
รอแบบมัน save ก่อนแล้วก็ออกมา
จบช่วงนี้ จะ save ตรงนี้ก่อน ตรงนี้เราจะเจอไอ้เจ้าค้างคาวตัวเดิมนะไอ้แบทแมนตัวเดิมซึ่งผมจะไม่สู้นะเพราะเสียเวลา กระสุนปืนไม่พอที่จะสู้อ่ะกระสุนน้อยไป
เอ้ยสู้ได้สู้ได้สู้ได้
ไม่พอ จะบ้าเรามีแค่ปืนพกกระบอกเดียวกับแมกนัมแล้วก็เกินเดนเชอร์ที่กระสุนปืนหมดแล้วเนี่ยพอที่ไหนล่ะ
เอา เอาถ้าเกิดมี grenade launcher นี่สามดอกก็เอาอยู่
ไม่พอก็บอกว่ามีกระสุนไงบอกแล้วว่าไม่มี หมดแล้วกระสุน launcher อ่ะ
ไม่อยู่ในเกม
หมดแล้วยิงทิ้งกันหมดแล้ว
อี
รีบวิ่งเถอะเสียเวลา
เดี๋ยวไอตรงเลเซอร์อ่ะจริงๆเราต้องสั่งให้
<laughs> โอ้ไปแล้ว
partner เราไปอยู่ตรงข้างบนก่อนนะ
ฮึบ ม้วนหน้าเรียบร้อย โดนทับ
หน้าจอเมนูนี่มันช่างน่าขยะแขยงจริง
ซึ่งก็ ถ้าเกิดว่าฆ่ามันด้วยจะได้ไอ้นั้นนะอะไรนะได้เพชรจากมันแต่ว่าถ้าไม่ฆ่าก็ไม่ได้เพชรก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวค่อยมาเล่นอีกรอบ
นี่ผมออฟไลน์อยู่ป่ะเนี่ย
ไม่ออฟไลน์ไม่ออฟไลน์นะ
อ่ะ
ก็ on อยู่
ไม่แปลกวันนี้ฝนตกบ้านผม
อ่าฮะโอ้
บ้าน
ย
อะไรตกนะ
แป๊บนึง ลำโพงตก <laughs> โอ้ยลำโพงตก
อ่ะ
โอ้โห สุดยอดสายพลุงพลังมากฮัลโหลโอเคได้ยินยัง
ได้ยิน
อ่าฮะอินไว้ไม่ได้ทำไมวะ
มันรอมัน save ก่อนก็ได้ save วิ่งอ่ะ
อ่าฮะโอเค มาครับก็ขออภัยนะที่ผมเผลอกดข้ามไปเดี๋ยวมาดูกันตรงนี้เลยแล้วกันก็ เอาละเรามาเริ่มมาเลยEJ Excella มาแล้ว ก็ผมคนเดียวนะผม ShopperKung ในอนาคตนะก็ <laughs> มันจะมีปัญหาบ่อยนะอ่ะจิ้มนี่น้ำจิ้มไก่เข้าเลือด คุณรู้ไหมว่าฉันเซอร์ไพรส์ที่ลาสพากัสน้ำจิ้มไก่ของคุณน่ะทำเป็นไปได้ผล และตอนนี้อุโรบลอสก็จะสำเร็จแล้ว ขอบคุณการช่วยเหลือจากไทเซลที่ทำให้สูตรน้ำจิ้มไก่ของเราสมบูรณ์แบบ ฉัน กำลังมองหาบางอย่างที่ใหญ่อยู่ ในเข็มขัดใต้เข็มขัดกางเกงเธอหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่งูนั้นขอโทษ <laughs> พอ ก็คุณเธออยากจะอะไรนะเป็นราชินีแห่ง New World ที่คุณพูดถึงอ่ะขอจับได้ปะมึงยา ถ้าเกิดว่ามึงมีความสามารถพอ กูคิดถึงคิดอยู่คนเดียว ไม่ใช่ละ BSAA อยู่ที่นี่ แบบ ดูไหมกูเป็นใคร ดูเหมือนว่าเพื่อนเก่าของเธอคริสเลสคิดดินแดงอ่ะจะมาหานะตัวเธอ ดูเหมือนว่าเธอสองคนจะวายกันใช่ป่ะ เธออย่าพูดอย่างนั้นเดี๋ยวสาววายเขากรีดกันจบป่ะ พูดมากกูไปก็ได้เห็นนมกูไหม ไปทำมาตั้งหลายแสนมึงไม่สนใจกูเลยบายละ ดูเก๋าไม่เก๋ากูกินน้ำจิ้มไก่ผ่านทางเส้นเลือด <laughs> ฮะ คนที่จะเป็นสายเลือดใหม่ผู้ที่สร้างโลกใหม่มันคือฉันแกงั้นเหรอ ฉันควรจะเป็นพระเจ้า ถูกต้อง ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว เรียบร้อยโดนเวสเกอร์ฆ่าไปนะ
I believe I should
ฉันคิดว่าฉันควรต้องขอบคุณแกสเปนเซอร์ เห็นจรวดนี่ไหมอูโลโบลอส โอเคนะก็ขออภัยท่านผู้ชมนะที่ผมต้องมาถ่ายตรงนี้นะเพราะว่าผมคือพอเล่นจากนั้นก็มีการติดปัญหากับไอตัวเกมนิดนึง มันเป็นบั๊กเน็ตเสียอะไรก็ช่างฮะก็เดี๋ยวต่อกัน part หน้าครับก็เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผม